6 ถุง
ประหยัดมากเลยเนาะค่ะเนาะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ค่ะประหยัดมากครึ่งต่อครึ่งค่ะนี่แหละค่ะคือความประทับใจของท่านรองอำนาจค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อครับ จนกว่าจะได้ทดลองเองนะครับ
อย่าเพิ่งเชื่อ
ไม่ทดลองเองไม่ใช้เองไม่รู้หรอกครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นโฆษณา
ตาเห็นสิบ
คนอื่นจะโฆษณาว่าโอ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ค่ะ ต้องลองใช้เองค่ะ
ลองเอง
นั่นแหละค่ะท่านคือการประทับใจเนาะน้องก็
สวัสดีค่ะ วันนี้สำเร็จฉับพลันนะคะ ได้มาที่ชุมพวงเนาะค่ะ
เดี๋ยวค่ะเพิ่นสีสองครั้งแล้วค่ะ ตอนมาวันที่18น้อยสั้นนี่ค่ะ ตอนนี้ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ
กว่าบาทกลับมาซื้อยา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามผลงานของสมแดงวันที่1 สิงหา
นี่ยังไงนั่นเราทำ
โอ้ยลืมวิดีโอตัวนี้ทีมงานชุมพวงออนไลน์ค่ะ
ต้นแข็งมาก
ต้นแข็งแรงเลยเนาะ
ต้นแข็งแรงมาก
เออ
เจียวเลยนี่สี่ครั้ง
อ๋อสี่ครั้งเนาะต่อรอบเนาะ
เป็นทุก เห็นไหมเต็มเลย
โอ้โอ้
อันนี้หนังแล้วอันนี้ฝ้ายแล้ว
ทำไมมันเขียวงามเนี้ย
มันกำลังจะเกิด
ปาดติด
สีแดงครับ
เป็นลูกงามมากเลยค่ะดู
ไม่ต้องล้าง
เยอะด้วย
ไม่ต้องล้างเลยบอกคะ
ปาดูทั้งลูก
กินได้แบบไม่ต้องล้าง
แบบไม่ต้องล้างเลยบอกคะ
กัดดิเอ้ยกรอบจริงๆสุดยอดสุดยอด
แม่หนูมีประแดกกล่องมากบักไง
ได้โอกาส
ค่ะดูมาดูฝักข้าวโพดค่ะสีสมแดง อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงชื่ออะไรค่ะ คุณลุงชื่ออะไรค่ะชื่อสายันคุณลุงอยู่ที่ไหนค่ะตรงนี้นะคะอำเภอตำบลอะไรค่ะ
ตำบลประสุก
มันทุกอำเภอ
อำเภอชุมพวง
ชุมพวงเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเขาลุงเอาสมแดงมาฉีดกับอะไรดาค่ะที่ตอนแรกฉีดกับอะไรนี่
อันนี้
มีตัวไหนดาค่ะ
มีอันขาวครับ
วันนี้ก็มาสวนน้องโยนะคะ มาติดตามผลงานของโสมแดงของเรานะคะ ว่าน้องโยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เนี่ยแตงของเราเนี่ยที่ขีดโสมแดงเนี่ยกำลังออกดอกเลยออกยอดเลยนะคะเนี่ย
ขออนุญาตเจ้าของแปลงว่า
ขออนุญาตเจ้าของแปลงถ่ายทำคลิปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เจ้าของเขาก็ไปอีกแปลงหนึ่งเรามาติดตามผลงานของเขาว่าใช้ดีหรือไม่ดี แล้วเราต้องไปติดตามตอนต่อไป เพราะว่าน้องโยเขากำลังลงแปลงอีกหนึ่งแปลงอยู่ท้ายนู่นค่ะแค่นี้ไหม
ค่ะหวัดดีค่ะ ท้องยุนอุดม มื้อนี้ได้มาเบิงปลาข้าวโพดที่ไทยสมแดงเพิ่นบอกว่างามงามงามอีหลีใบทอฝามือเนี่ยบ่เสียภาพมาเบิงเด้อค่ะว่าค่ะ ว่าข้าวโพดอยู่หน้าสวนอ้อยอยู่ ใส่นะสาระลำดวนงามขนาดไหนมาเลยค่ะ
ฉันอ้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ซื้ออีหยังเนาะละบ้านอีหยังค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
รู้จัก
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้น
โชคดี เย้